โอ้เปิดมา สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกัน เราก็อยู่ในช่องเชลซีเกมเมอร์พาร์ทนะไอ้หนุ่ม ว้าขโมยไก่ขโมยไข่ไก่ EP 1โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามไปดูแล้วกัน ชิบะเฮ้ย ได้เวลา ว้าผมได้ซื้อของใหม่มาด้วยสวยมาก ขโมยไข่กันต่อคุณ ดูเลยอ้าวยังไม่ได้กด อ้าว
I can smell you.
ว้า แต่มันเกิดบั๊กอะเนี่ยเวลาเนี่ย มาสิ มาดิไอ้หนุ่ม มันเหลือที่25แล้ว เฮ้ย กดเพื่อ กระโดด ว่าเลยทุกคน เอาเงินไปค่าจ้าง <laughs> อ่ะยกมือให้ได้ เย่แต่งตัวอีโมเกิน เอาไป แจกบริจาคให้ทุกคน ขโมยไข่แป๊บ ไปกันทุกคน กระโดดข้ามไก่ เยี่ยม กระโดดข้ามมัน อ่ะโดนบ้วงหัว มีใครออนไลน์บ้างไม่ได้โอ้ไม่มีเลยเว้ย KFC Joker ว้าถึงว่าจะเล่นเกมไก่บ่อย เฮ้ กระโดดข้าม ว้ายโดนหลอก เฮ้ย เมื่อกี้มันวาร์ปนี่ เฮ้ย หนี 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 เฮ้ย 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 เอ้ยโย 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 bro เดี๋ยวมากูมุย มาสิ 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 กระโดดข้ามได้ มาดิ เฮ้ย ไก่ไม่มาแล้วเว้ย เอาละ เฮ้ย เฮ้ย หนี ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเวลาของเรา เชิญครับ โดด กระโดด เออ มันเกิดบั๊กอีกแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเข้าใหม่ โอเค ตอนนี้เราเข้าแมปไก่กระดากระดีกระดากระดา โอ้ อินแดงโลตะบะโกที่เรียบร้อย ว้า 4 นาที เออ มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ย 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 กระโดดข้าม เออ เฮ้ย มาเลย มาเลย ไก่ ไก่ ไก่เกิน ไม่ โดนไก่ลาก นี่ นี่ก็ได้รอเลย 3 นาที ว้าย โดนกระโดดข้าม เฮ้ย จะมาชอบอะไรตอนนี้ ไก่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ โอ้ย ไม่รู้ ผมจะเทแล้ว อุ้ย เขามากด 3D เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวว่าไป เฮ้ยอย่า เออ เกือบตายไม่ตาย เข้าไปในบ้านเลย ไก่กระตากกระตากทะลุออกนอกบ้าน ไอ้โค อะไรอะฮาโลวีนไม่รู้โค้ดอะไร ไก่ มาดิ 30 วิพอดีซะด้วย เออ อะไรเนี่ย กูกระโดด แล้วกลับที่ ขอบคุณครับ ไม่ กด อะไร โอ้ยอุตส่าห์วิ่งมากดไก่โอ้โห ไอ้ โอเคงั้นเอาใหม่ก็ได้ เอา โอเคลากไก่กลับรัง ฉันแน่ใจ นะว่าตอนนี้มัน1 นาทีที่ไก่บอสจะเริ่ม เอามาดิ มาดิไอ้หนุ่ม โอ้ไม่น่าท้ามันเลยเอ้าอี กระเด้ง หนี ขอบคุณขอบคุณพี่ อย่าไปเชื่อไก่ โอ้ผมเนี่ย เพื่อน โอเคมันมาแล้ว ไม่น่ากระโดดเลยไอ้ วีนโอเคมาติดตามตอนต่อไปด้วย